เราจะลอยกระทงไปทำไม แล้วเอาอย่างอื่นมาทำกระทงได้ไหม อาสาพาอ่าน สวัสดีค่ะ วันนี้ทอฟฟี่เปิดตัวด้วยเพลงลอยกระทง เพราะเพลงนี้คือสัญลักษณ์แห่งความสนุกสนาน รื่นเริงของวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ แต่ทุกๆคนเคยสงสัยเหมือนทอฟฟี่ไหมคะ ว่าเราจะลอยกระทงไปทำไมนะทอฟฟี่รู้แค่ว่ามันสนุกดี ที่จะได้ทำกระทงและปล่อยไปตามแม่น้ำ ทั้งยังมีงานเฉลิมฉลอง มีงานประกวดนางนพมาศและมีพลุไฟสวยๆ และจุดเริ่มต้นที่ทำคนยุคก่อนคิดเอาของมาประดิษฐ์เป็นกระทงไปลอยน้ำมันคืออะไรกันนะ เพราะตอนแรกเขาเอาอะไรเป็นกระทง กระทงที่เราทำตอนนี้มันเหมือนหรือแตกต่างกับคนโบราณกันนะ ถ้าทุกคนอยากรู้ทอฟฟี่จะพาทุกคนไปอ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ วันสำคัญของไทย โดยคุณธนากิจ จัดพิมพ์โดยวีรามิตร จัดจำหน่ายโดยชมรมเด็กปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แต่ก่อนที่จะไปฟัง อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทอฟฟี่ด้วยนะคะ งั้นไปรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ทอฟฟี่ขอหยิบยกตำนานอันนึงที่ทอฟฟี่รู้สึกว่าทอฟฟี่ชอบ เพราะว่ามันสนุกดีและน่าสนใจมากๆมาเล่าให้ฟังค่ะ นั่นก็คือตำนานเกี่ยวกับท้าวพกาพรหมและการลอยกระทง เพื่อบูชาท้าวพกาพรหมบนสวรรค์ชั้นพรหมโลก เรื่องนี้เป็นนิทานที่ชาวบ้านเล่าว่า นานมาแล้วกาเผือกสองตัวทำรังอยู่บนต้นไม้ในป่าหิมพานต์ใกล้ฝั่งแม่น้ำอยู่มาวันหนึ่งกาตัวผู้ออกไปหากิน แล้วเกิดหลงทาง หาทางกลับรังไม่ได้ทำให้กาตัวเมียโดนพายุใหญ่พัด ตกจากรังแล้วไข่ก็ตกมากระจัดกระจายทั่วทำให้ไข่ทั้งห้าฟองในรังนั้นลอยไปในแม่น้ำ นางกาเสียใจร้องไห้หนักมากๆ แล้วก็ขาดใจตายไป และต่อมาก็ได้ไปเกิดเป็นท้าวพกาพรหมในดินแดนพรหมโลก แล้วบรรดาไข่ไปไหนล่ะคะ แต่ละฟองก็ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องไปที่อื่นหมด โดยมีสัตว์ต่างๆมาพบเข้าและนำไปเลี้ยงดู ซึ่งก็ได้แก่แม่ไก่ แม่นาค แม่เต่า แม่โค และแม่ราชสีห์ แต่พอฟักออกมากลับเกิดออกเป็นมนุษย์ ไม่มีไข่ฟองไหนที่เกิดออกมาเป็นกา แม้แต่สักฟองเดียวเลยค่ะ พอโตขึ้นชายทั้งห้าก็อยากบวชเป็นฤาษีเหมือนกันทั้งหมด แล้วก็บังเอิญไปเจอกันค่ะ พอพูดคุยกันก็รู้ว่าเป็นพี่น้องที่พลัดพรากกันมานาน ทุกคน จึงตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าเกิดจะได้เกิดเป็นพระพุทธเจ้าขอให้ร้อนไปถึงมารดา ด้วยแรงอธิษฐานนี้นะคะท้าวพระกพรหมซึ่งเคยเป็นแม่กามาก่อนก็เสด็จลงมาโดยแปลงร่างเป็นกามาคุยกับลูกๆและบอกอีกว่าถ้าคิดถึงแม่ก็ขอให้เมื่อถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองให้เอาด้ายดิบผูกไม้เป็นตีนกาปักธูปเทียนบูชาลอยกระทงในแม่น้ำเพื่อแสดงความคิดถึงแม่ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการลอยกระทงบูชาท้าวพระกพรหมเพื่อบูชาตามรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าที่ริมฝั่งแม่น้ำนัมมทานที ส่วนฤาษีทั้งห้าก็ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าตามคำอธิษฐานดังนี้ โดยสามพระองค์แรกได้มาเกิดบนโลก ไปตั้งแต่อดีต และส่วนองค์ที่สี่จากวงโค พระสมณโคดม ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรารู้จักเอง ส่วนพระองค์ที่ห้าพระศรีอริยเมตไตรยังไม่เกิดและจะมาเกิดในอนาคตข้างหน้าค่ะ เป็นยังไงคะ สนุกสมกับที่ทอฟฟี่บอกไว้จริงๆใช่ไหมคะ พอเรารู้ตำนานมาแล้ว ทอฟฟี่ก็สงสัยต่อไปอีกค่ะ มันจะเกี่ยวกับประเทศไทยตรงไหนใช่ไหมคะ ทอฟฟี่ขออ้างอิงหนังสือเรื่องตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ว่าไว้ว่าลอยกระทงมีมาตั้งแต่สมัยยุคสุโขทัย ต่อมานางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์พระสนมเอกของพระร่วงได้คิดประดิษฐ์ดัดแปลงรูปกระทงให้เป็นรูปดอกบัวแทนการลอยโคม โดยสมัยนั้นกระทงจะทำเพื่อบูชารอยพระพุทธบาทที่ริมแม่น้ำนัมมทานที ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหนึ่งในประเทศอินเดียปัจจุบันคือแม่น้ำเนรพุทธา จากวันนั้นสู่วันนี้นางนพมาศก็มีความคิดสร้างสรรค์ประดิษฐ์กระทงที่ไม่เหมือนใครในสมัยยุคสุโขทัย คนไทยเราไม่น้อยหน้าประดิษฐ์กระทงหน้าตาแปลกๆตามยุคสมัยเช่นเดียวกันค่ะ อยากรู้กันไหมคะ ว่ากระทงมีวิวัฒนาการเป็นอย่างไรกันบ้าง งั้นไปดูเลยค่ะ ทอฟฟี่จะขอยกตัวอย่างกระทงมาให้เพื่อนๆฟังนะคะ มีทั้งหมด สิบสอง กระทงที่ทอฟฟี่นับได้นะคะ กระทงที่หนึ่ง กระทงดอกบัว แบบที่นางนพมาศทำตั้งแต่สมัยยุคสุโขทัยที่ทำจากดอกบัวและพับกลีบสวยงาม กระทงที่สอง กระทงหยวกกล้วย หรือกระทงใบตอง ยังเห็นอยู่ในปัจจุบันเก็บได้ง่ายย่อยสลายในเวลา สิบสี่ วัน หรือ สอง อาทิตย์กระทงที่สาม กระทงหัวปลี ทำจากหัวปลี นำมาพับให้สวยงาม แต่ไม่ค่อยนิยม เพราะพับยากและทำได้น้อยชิ้น กระทงที่สี่กระทงสายจากจังหวัดตากทำจากกะลาและหล่อเทียนไว้ข้างในตรงกลางย่อยสลายใน สิบสี่ถึงสามสิบ วัน กระทงที่ห้ากระทงกระดาษทำจากกระดาษสีต่างๆทำได้ง่ายย่อยสลายใน สองถึงห้า เดือน กระทงโฟมทำจากโฟมและกระดาษย่นหาง่ายราคาถูก แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะย่อยสลายได้นานมากๆเลยนะคะ กว่าจะย่อยได้ใช้เวลา ห้าสิบ ปีค่ะกระทงที่เจ็ดกระทงขนมปังจากแนวคิดที่ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมเพราะย่อยสลายในสามวันและปลาก็กินได้กระทงที่แปดกระทงกลวยไอติมต่อยอดมาจากกระทงขนมปังและอยากช่วยลดมลพิษมีสีสันสวยงามย่อยสลายง่ายภายในสามวันแต่ราคาแพงกว่ากระทงที่เก้ากระทงแป้งมันสำปะหลังใช้แป้งมันสำปะหลังมาละลายน้ำผสมสีปั้นเป็นรูปร่างต่างๆตามที่ต้องการใช้เวลาย่อยสลายเร็วมากภายในหนึ่งชั่วโมงกระทงที่สิบกระทงขนมปังข้าวโพดทำจากขนมปังข้าวโพดย้อมสีและนำมาติดกันเป็นกระทงทำง่ายย่อยสลายในสามวันและปลาก็กินได้แต่ถ้ามากเกินไปน้ำก็จะเน่าเสียได้เช่นเดียวกันค่ะกระทงที่สิบเอ็ดกระทงน้ำแข็งทำจากน้ำไปแช่ช่องแข็งแล้วเอามาลอยน้ำแข็งจะละลายไปกับน้ำโดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะกระทงที่สิบสองกระทงที่เราทำออนไลน์เราไม่ต้องเสียเงินซื้อกระทงแล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะสุดท้ายแล้วแม้ประเพณีลอยกระทงจะมีความงดงามทางประเพณีและวัฒนธรรมที่มีการสืบทอดกันมาช้านานแต่เมื่อวันเวลาและสิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เราต้องคิดถึงอย่างมากในขณะนี้เราพบเจอปัญหาโลกร้อนที่หนักขึ้นทุกๆปีเราคงต้องเลือกกันเองแล้วล่ะค่ะว่าเราจะใช้กระทงแบบไหนที่เหมาะกับตัวเราและสังคมของเรามากที่สุดขอให้ทุกคนมีความสุขกับประเพณีลอยกระทงถ้าอยากอ่านหนังสือเล่มนี้ก็สามารถไปหาอ่านได้ที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดเพชรบุรีหรือห้องสมุดใกล้บ้านคุณนะคะและอย่าลืมมาฟังเรื่องสนุกๆจากทอฟฟี่ในครั้งต่อไปวันนี้ทอฟฟี่ขอลาไปเตรียมกระทงก่อนนะคะสวัสดีค่ะ